ก็สวัสดีครับพี่ๆนะนะทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาตามหา กล้วยดังดาดังวาด่างนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ว่าจะมีไหมครับ ไปลองติดตามชมกันดูครับ ว่าจะเจอไหมครับ ก็เดินไปครับ นะครับ ตามมาครับ ก็หาดูนะครับ นะครับหา กล้วยดังวาด่างนะครับ ว่ามีไหมครับ ก็ ขากล้องแล้วก็เดินช้านะครับช่วงนี้ครับมันเดินยากครับมันก็ถือมาเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ เจอไหมครับว่ามันจะมีไหมครับเพราะว่าเป็นต้นกล้วยครับ นะครับ โอ้นี่ครับ ด่างเหลืองครับ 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 ก็เดินไปดูครับ ไปฝั่งนี้ครับว่าจะเจอไหมครับก็เข้ามาแล้วครับ ด้านในครับ นะครับ ด้านในครับ ครับ ด่างแท้เลยด่างฟุยเทียมครับ ออกมาแล้วครับ ไม่เจอนะครับ นะครับ โอ้ ไม่ใช่จะด่างครับเนี่ย ใช่จะด่างแต่ไม่ด่างนะครับ ออกมาครับ เข้ามาด้านในครับ ก็ดูออกจะ สวยนะครับ ด่างเขียวครับ ลายเขาสวยนะครับ นะครับ ลายสวยมากครับ นี่ครับ อ๋อ เนี่ยใช่ไหมครับ นะครับตรงนี้ครับ นะครับ นะครับ ครับ ก็ เป็น ด่างนะครับ เนี่ยไม่ใช่ด่างแท้มั้งครับเนี่ย ดูแล้วครับ อ๋อตามมาเรื่อยๆครับ เข้ามาครับ วงปลากล้วยนะครับ โอ้สวยมาก สวยงามมากครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็สวยครับนะครับ นะครับเดี๋ยวมาฟังนี้ครับ ครับ ขากล้องครับนี่ครับ ช่วยถือนะครับ ขอโทษทีนะครับ ก็ยังไม่เจอนะครับตอนนี้ ก็ผมก็เดินมาเรื่อยๆครับ มันเป็นบ่อครับ โอ้ ติดจับนะฮะ เก็บไทยไทยทีละนะ ไทยไทยเป็น มันเป็นบ่อมันนี่ นะครับ ก็ เจอเยอะนะครับ แต่ยังไม่เจอ กล้วยด่างนะครับ กล้วยดังว้าด่างนะครับยังไม่เจอนะครับ ดงกล้วยทางนั้นครับเนี่ยครับ ก็ลองตามหาดูเรื่อยๆครับ ว่าจะเจอไหมครับ ครับ ตามไปตามมาครับตามมา หาก่อนครับหาก่อน นี่ครับ โอ้ยัง ยังไม่เจอกล้วยด่างนะครับตามมาเรื่อยๆครับ บางทีอาจจะเจอนะครับ ก็ ลองดูครับ มันก็ หาเรื่อยๆนะครับ ยังไม่เจอกล้วยด่างนะครับ ไม่ได้ด่างเหลืองครับ ไม่ใช่นะครับด่างเหลืองครับ ด่างเหลืองไม่ใช่นะครับ ก็มันทึบครับ นี่ครับ แต่ว่านี่ด่างสวยมากครับ ครับ ไม่เจอนะครับ ก็เดินมาจะทั่วนะครับ ว่า ก็ไม่เจอนะครับ สวยมากครับดงกล้วยครับ ครับ นี่ครับ โอ้สวยมากครับ ไม่เจอนะครับ ก็ไปต่อครับ ครับ ตามหาครับ ยังไม่เจอครับ เจอแต่ด่างเทียมครับ ด่างเหลืองครับ ไม่ใช่นะครับ หากล้วยด่างหวาด่างนะครับ ก็ยังไม่เจอครับ เจอแต่กล้วยครับ ไม่มีครับ ไม่เห็นครับ นี่ก็ ลองดูครับ แต่ต้นนี้ก็สวยมากนะครับ นะครับ ใบเขาไม่เหมือนเพื่อนนะครับ นะครับ ใบไม่เหมือนเพื่อนนะครับลายเขาสวยครับ นะครับ ลายสวยมากครับ นี่ครับ ลายสวยมากครับแต่ไม่ด่างนะครับ ไม่มีกล้วยด่างนะครับ ก็ตามดูต่อไปครับ หาเรื่อยๆครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องแป๋ว ชาแนลครับ ว่า ไม่เจอแล้วนะครับ ตรงนี้ น่าจะไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีกล้วยด่างนะครับ ครับ ขอ